จะมาแก้กฎแก้อะไรแก้ที่คนนั่นแหละแก้ที่สำนักง,งานพูดเรอไม่รู้เอาคนมาจากไหนหะนะคนมันมีกิเลสหนาเห็นไหมมันก็หัวกันกับเจ้าวาดองนั้นอยู่ดีอะพอจะไปเอาหลักฐานในเอกสารเห็นไหมหายคนช่วงนี้ด่าอาจารย์ยืน,นกันหนักมากเรื่องว่าพระไม่ควรเรียนวิชาทางโลกแล้วก็เริ่มโจมตีกันหนักหนาสาหัส ก็จะพูดตามความเป็นจริงที่พระเจ้าบัญญตัติวิชาการทางธรรมเรียนจบแล้วเหรอยังไม่จบแล้วไปเรียนทางโลกทําไมรู้ทางโลกไปเพื่ออะไรนีเมื่อตัวเองกรรมจรละทางโลกไม่ใช่เหรอถ้าจากนั้นพระไปเรียนทางโลกจุดประสงค์เพื่ออะไรแสดงว่าคิดจะสึกในีนาคตข้างหน้าหรือเปล่าถ้าคิดจะสึกในีนาคตข้างหน้ากลัวไม่มีธรรมมาหากินก็สึกออกไปเลยแล้วไปทํามาหากินซะรจะมีความกลัวเป็นพระแต่ละกิเลสไม่ได้ดังนั้นหน้าที่พระเนี่ยเมื่อตัวเองละกิเลสไม่ได้ต้องใช้ทุกวิถีทางในการละกิเลส อะไรที่อยากได้มากต้องละอย่าไปอยากอะไรที่อยากมีมากจากเป็นมากอย่าไปอยากถ้ามันอยากต้องตัดออกถ้ายิ่งไม่ตัดยิ่งเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะแล้วนี่ไปนั่งเรียนปริญญาตรีกันไปเรียนกันทุกวันเป็นประจำหรือบางคนเรียนเสาร์อาทิตย์แล้วหมดเวลาทั้งวันกับการเรียนหมดเวลาทั้งวันกับการทาทีสิษ์หมดเวลาทั้งวันกับการอ่านหนังสือไอ้ถามว่าเอาเวลาที่ในศึกษาทำอย่ามาพูดก็เป็นเวลาได้มันเป็นไปไม่ได้กูเรียนปริญญาตรีมาก่อนทำไมกูจะไม่รู้ มันเอาเวลาทั้งหมดไปจดจ่ออยู่กับการเรียนทั้งหมดยิ่งช่วงอ่านหนังสือสอบเวลาทั้งหมดคือการอ่านหนังสือสอบมันโกหกไม่ได้คนจบปริญญาตรีทุกคนมามันรู้หมดเพราะนั้นเวลาที่เราศึกษาธรรมะเป็นพระศึกษาธรรมะศึกษาทั้งชีวิตอ่ะอาจจะถามว่ามีพระอรหันต์ที่ไหนไปนั่งเรียนวิชาการทางโลกขอดูหน่อยโสดาบันสกาธา,ามีอนาคามีอาหารหันต์ขอดูหน่อยใครในประวัติศาสตร์ที่ไปนั่งเรียนวิชาการทางโลกไม่มีเพราะอะไร ก็เพราะว่าเราเขาสิ้นทุกแล้วเขารู้แล้วเขาละสายอยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นของปลอมมันเป็นของที่ไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตวเราคนเราจะไม่คิดจะเรียนแล้วจะไปเรียนทำไมที่ยี่เป็นพระทางเดียวของเขาคือทางมรรคผลนิภานเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วทุกวันนี้มานั่งเรียนกันจนแบบมานั่งเรียนกันจริงจังคารวะไปเรียนเลยไม่ได้มีใครว่าเลยเลยพราะมันเป็นคารวะแต่พระไม่ควรไปเรียนแม้จะบอกว่าพระเจ้าไม่ให้เรียนเฉพาะดัจฉาวิชาที่ทําลายมนุษย์อผู้ไม่ถูกนะ พระเจ้าสั่งไม่ให้ทํายันกันหนูกันบ้านกันเรือนอ้าวแล้วนั่นทำลายมาันได้ตรงไหน,นไม่ได้ทำลายได้สอนถูกต้องป่ะบางคนมีเจตนาในการที่จะอะไรทําเพื่อช่วยเหลือคนได้ซ้าและไม่ให้เรียนเพื่อทํามาหาเลี้ยงชีวิตในโลกบางคนหนักถึงขนาดเป็นพระแต่ไปยืนสอนปร,ริาติรับเงินเดือนบางคนเป็นพระไปะยืนสอนนักเรียนในโรงเรียนแล้วก็รับเงินเดือนเอาแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าหาเลี้ยงชีวิตเหรอก็นี่ในลักษณะของการหาเลี้ยงชีวิต มันก็พยายามจะตีความเอาอะไรเอากิเลสเป็นตัวต้านให้ได้ไงให้รับเงินให้ได้อาจารย์ถามหน่อยคนที่ออกมาด่าอาจารย์ทุกคนเดี๋ยวก็จะหามว่ากูจับจงด่าคนใดคนหนึ่งอีกทุกคนนะจ๊ะกูไม่ได้ด่ามึง <c oughs> กูไม่ได้คิดจะพูดถึงมึงนะมึงไม่ได้มีค่าหลับชีวิตกูเลย <c oughs> เพราะฉะนั้นกาุนายอยากเข้าใจผิดคิดว่าพูดถึงมึงกูพูดถึงคนอื่นทั่วๆไปจ้ะและจำไว้เวลากูสอนธรรมะก,กูไม่ได้พูดถึงใครกูพูดถึงทั่วๆไปรวมๆ เลิกมโนคิดว่าตัวเองมีคุณค่าสาหรับใครสักทีสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่เรากำลังจะสอนภาพรวมเนี่ยในกรณีการสอนอยู่ในปัจจุบันเนี่ยสุดท้ายอะมันคือการหาเลี้ยงชีพทําไมคนที่ด่าอาจารย์ในแต่ละคนทําไมไม่ขวนขวายออกมาด่าเรื่องผราบเงินบมม้างอะเงียบรู้สิป,ปากกันเลยไม่เห็นพิพากษารเรื่องนี้เลยอาจารที่พระทำผิดพาัาทำผิดตั้งเยอะตั้งแยะทำไมาไม่พูดไม่ฉันข้าวในบาตรไปฉันข้าวในถ้วยเป็นจะลงอย่างเงี้ยอะทำไมไม่พูดอ่ะใช่หรือเปล่า พระที่ไปประจบค้นื้อหาดอยเงี้ยทําไม่พูดถ้ารับเงินรับทองถ้าสะสมรถอย่างเงี้ยทำไม่พูดอ่ะพระใหญ่ๆตัวโตตามวัดวาอามที่อยู่ในพวกพ้องของตัวเองอ่ะที่สะสมรถตั้งเยอะตั้งแย่พิกัดนครปฐมอย่างเงี้ยทำไม่พูดอ่ะกูชี้พิกัดให้นะอยู่นครปฐมสะสมรถหรูอ่ะอย่าว่าแต่นครปฐมเลยในกรุงเทพก็มีที่ผู้ช่วยเจ้าว่าผู้สื่อออกไปนะทำไมอ่ะทำไมถึงไม่พูดเรื่องพวกนั้นนา้ท่านที่ผิดทำาีไหนผู้รดเจ้าได้ตรง แต่ยังมีหน้าลอยหน้าลอยตามมาเป็นเจ้าคณะปกครองอ่ะทํามไม่พูดเพราะว่าไม่ดังพูดเราไม่ดังไงเลยไม่พูดแต่พูดถึงอาจารย์แล้วมันดังดีว่ามีคนให้ความสนใจสื่อเอาไปลงก็เลยพูดเพราะฉะนั้นอย่ามาพูดว่าไม่มีผลประโยชน์ถ้าท่านมีผลประโยชน์ทั้งนั้นอย่ามาพูดว่าไม่มีถ้าไม่มีทำไมไม่พูดให้หมดล่ะทำไมไม่กล้าพูดให้หมดล่ะอาจารย์ยังกล้าพูดทั้งหมดเลยทําไมคุณไม่กล้าพูดทั้งหมดล่ะเรื่องพระละเงินรับทองอาจารย์ยังกล้าพูดทําไมคุณไม่พูดอ่ะ รับกระทําเทศเรื่องเงินเดือนทำไมพูดอ่ะนั่นแหะตัวทําลายพระเลยกิจมต์เนี่ยวัดพว่งเนี้ยเป็นหมื่นทำไมพูดอ่ะเงียบกันทาไมอ่ะพระรับเงินรับทองงานรับหมื่นห้างาห้าหมื่นจ่ะนะสะสมกันจะมีทองคําติดตัวติดกุฏิอ่ะนะเนี่ยแล้วเร็วเนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องทองคำมาอีกก็ได้นะเร็วเร็วนี้วัดดังเนี่ยที่เขาพูดกันเนี่ยพระดังอ่ะออกทรงออกสือเนี่ยกูว่ารอรุ้นอยู่ว่าใครเนี่ยกูรอเลยหลวงตาศรีทรัพย์บอกกูว่าเฮ้ย มึงอย่าเหมารวมแครหลอดทั้งหมดนะเพราะกูก็แครหลอดนะหลวงตาสีซับบอกกูมาเนี่ยหลวงตาไม่ต้องกังวลนะผมไม่เหมารวมแน่นอนจะด่าเฉพาะไอ้พวกประัชชีประาชิกพวกนี้นี่ไม่ได้ด่าพระแน่นอนไม่ต้องกังวลไม่เหมาว่าจะไม่เคยพูดว่าแครหลอดนะอาจารย์ไม่เคยด่าพระว่าแครหลอทเพราะถ้าพูดว่าแครอดมันดูปาล่าพระไปนิดนึงอาจารย์เลยไม่เคยพูดแล้วอาจารย์ไม่เหมาอาจารย์ด่าเฉพาะพระชั่วพระเหลวพระลชชี พระดีจะด่ายได้ไงอาจารย์เยือนยอนสารเสริญเชิดชูต่อพระดีๆตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยจะทําอะไรก็แล้วแต่มันต้องทําอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลประโยชน์พวกพ้องของตัวเองอยู่ในหมู่คณะตัวเองเคยไม่กล้าพูดเพราะตัวเองมีผลประโยชน์จบมาจากที่ที่เดียวกันก็เลยไม่กล้าแต่ไม่กล้าพูดในที่ที่นันตลกมากเลยหนักนาสาหัสที่สุดคือพระไปสอนปริญญาตตีอย่างเงี้ย ขาไปสอนปริญญาโทเขาไปสอนปริญญาเอกอย่างเงี้ยเซนุาลได้นักศึกษาเรียนจบอย่างเงี้ยโอ้โหมันตลกมากเลยน่าทำมาหาเลี้ยงชีวิตเลี้ยงตัวเองโดยเฉพาะเลยมาเลี้ยงชัดๆเลยนะได้เงินเดือนชัดเจนจากมหาวิทยาลัยแล้วจะบอกว่าตัวเองไม่ทํามาหาเลี้ยงชีวิตได้ยังไงมันทามาหาเลี้ยงชีวิตแบบนั้นได้เหรือพระนะ่ะไปรับเงินเดือนจากหน่วยางานหน่วยงานใ้หน่วยงานหนึง่งได้เหรือพระรับเงินเดือนได้รหรือนึกว่าพระพระับเงินรับทองมามันผิดไปหมดเห็นไหมน่ะ มันผิดตั้งแต่ต้นแต่บอกไม่ผิดทีนี้ไม่เห็นกล้าพูดกันกล้าไหมบอกพระไม่ตถรับเงินแล้วทองเก้าออกพูดกันไหมไม่เห็นมีใครพูดในสักคนที่พูดด่าอาจาร์ะไม่เห็นมีใครพูดเลยว่าพระห้ามรับเงินรับทองพระพินัยกัญญาทีนี้เอาทำพิยไปทิ้งไว้ไหนกันนะนี่ไงคนมันไม่ซื่อตรงต่อธรรมมันก็พูดเฉพาะในสิ่งที่มันพูดที่มันทําได้ไอ้สิ่งที่มันทําไม่ได้มันก็เงียบเพราะนั้นสุดท้ายแล้วอะไรก็แล้วแต่เราต้องซื่อตรงต่อธรรมต้องยอมพูดตามความเป็นจริงต้องยึดตามความเป็นจริง ที่มีสมณศักดิ์แล้วได้เงินนิตยพัฒเนี่ยท่านจะมาสนใจเงินตรงนี้บางรูปนะไม่ได้เบิกใช้เลยอย่างที่ฉันเคยคุยกับหลวงพ่อพยอมท่านบอกว่าบัญชีเนี้ยท่านไม่เคยใช้เลยนะท่านเป็นบัญชีฝากประจาก็คือประจาจริงจริท่านเป็นชั้นลาดใช่ไหมรู้ไหมคะชั้นลาดหลวงพ่อพยอมได้ได้เงินเท่าไหร่ได้โดยอัตโนมัตินะคะเขาเรียกเงินนิตยพัฒน์เงินที่รักถวายให้พระที่มีตาแหน่งปกครองแล้วก็มีสมณศักดิ์ นะคะนะคะชั้นลาดชั้นลาดนะคะหลวงพ่อพยอมจะได้เงินประจำตำแหน่งนะคะหกพันเก้าร้อยบาทหกพันเก้าร้อยบาทก็ถือว่าเยอะอยู่นะเยอะกว่าดิฉันเพราะดิฉันได้สี่พันหนึ่งหลวงพ่อพยอมได้หกพันเก้าต่อหนึ่งเดือนหกพันเก้าร้อยบาท ร9 0 0บาทแต่หลวงพ่อไปยอมเคยเล่าให้ฟังหลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยไอ้เนี้ยที่จริงท่านจะไม่มีบัญชีส่วนตัวเลยนะแต่ท่านจําเป็นต้องมีบัญชีส่วนตัวเพราะว่าท่านจะได้รับเงินที่เจยพัฒน์นี่แหละท่านก็เลยหลวงพ่อพยอมจะมีบัญชีส่วนตัวบัญชีเดียวหลวงพ่อพยอมเคยเล่าให้ฟังนะคะว่าหลวงพ่อไปยอมอ่ะจะมีบัญชีส่วนตัวบัญชีเดียวคือบัญชีนี้แหละบัญชีอันนี้แหละที่แบบ สำนักพุทธเขาบังคับให้เปิดเพราะว่าเขาจะโอนเงินนิจยพัฒน์ให้พี่ปองไม่ได้เงินเดือนสมปองไม่ได้เงินเดือนค่ะสู้แพรี่ไม่ได้เพราะสมปองปรเรียนเจ็ดไม่มีเงินเดือนถ้าเป็นปรเรียนต้องปรเรียนเก้าถึงได้เงินเดือนสี่พันหนึ่งร้อยพี่ปองก็เลยต้องไปเทศออกวัดเทศทุกวันเพราะไม่มีเงินเดือนแต่ดิฉันปรเรียนเก้ามีสี่พันหนึ่งร้อยบาทพี่ปองปรเรียนเจ็ดไม่มีเงินเดือนค่ะเพราะว่า เพราะว่ายศไม่ถึงยศไม่ถึงเพราะว่ายศไม่ถึงไงปะเรียนเจ็ดจะมามีเงินเดืนอนได้ยังไงเออแค่ปะเดียนเจ็ดนะเราไม่ได้ไปว่านะแต่พูดถึงเนะี่ยระยะของว่าผ้าดีจริงๆอะทําไมต้องไปทํัผิดพระสรมพระวิัยอย่างนี้เออมึงจะมายั่วมาแก้ผ้าใส่ก็มาเสอเราก็เดินหนีสะก็ได้ จริงไหมไม่เดินหนีก็ตีนยันเราสซกก็แล้วจริงไหมถ้าอย่างนี้มนะันยังจะไปปิดบงังท่านเล้นอยู่ไงจริงไหมแล้วไปทำขนาดนั้นนะนั่นแหละผ้าดีแอบทำได้นะอันนี้ถ้าไม่มีคลิปยังไม่ยอมนะถ้าไม่มีภาพนั่นหรือผ้าดีมึงอนะฮนะ พระทูศีลเป็นมหาโจนมันจะเป็นพระดีได้ยังไงจริงไหมเห็นไหมเนี่ยผ่าดูข่าวเมื่อกี้เห็นไหมสร้างขึ้นมาสำนากพุทธจังหวัดเห็นไหมเขาจะไปตรวจเอกสารตรวจเอกสารรายรับรายจ่ายนะของวัดเออ พอตำรวจจะเข้าไปเอาเอกาสารหายมีสจของวัดอื่นวัดที่มีเรื่องเนี่ยหายเพิ่งหายไปเนี่ยก่อนวันนี้ไปอีกวันหนึง่งอ่าอ่าพอทีนี้ไปไล่วงจรปิดที่ติดอยู่สองตัวในสำนักง,งานที่ตรงนั้นเสียมุกเดิมๆวงจรปิดเสียในขณะวันนั้นแหละ ปกติใช้ได้มาตลอดเป็นนะมุกเริ่มมึงจะตั้งกฎยังไงก็ะสับในเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์หัวขังะนะไะภาคกับสำนักง,งานผู้หนาหัวกัน อันนี้หนักนะลุตงตาบอกว่าคนที่หนักอนะ่ะคนที่หนักอ่ะคือตำรวจลูกน้องบิ๊กเต่ากับบิ๊กเต่าเนะี่ยหนักดูคลิปเหมือนกับดูหนังพรเลยแหละและวลังเอกคนเดียวนะแต่แต่พระเอกหลังอ,อ่ะเอเยอะเหลือเกินอะ่รเงี้ยแปดหมื่น 80, กว่าคลิปอะแปดหมื่นกว่าเล่นต้องรดอนดูสแกนอยู่บางคนเนี่ยอ้วกว่าัน กินข้าวไม่ได้เลยตำรวจแล้วนะต้องทนดูพอพ่ะเพราะภาพพวกนี้ทำมานานเห็นไหมเกือบสิบป<ฮ>นะีอ่ะก็อนี่ยอายุสามสิบห้าเองนะเอาอผ้าซ้ำหัวตั้งแต่อายุสิบหอ่ะเขาว่าข่าวเขาว่า น้อมสิเราเป็นหรือเปล่าเราเป็นเหมือนเขาหรือไมยเป็นผัวไม่อยากเป็นพระนะศึกซักะไม่มีเงินค่าโรงแรมเนี่ยมาเอากูเนี่ยะกูส่งเสริมศาสนาอะอยู่ทำไมอยู่มาทำชั่วทำไมอ่ะจริงไหมเออนะอันนี้ช่วงนี้ตามกระแสหน่อย พูดจากเรื่องเมฆต่อไปค่อยพูดเรื่องอานาปนสติตอนนี้มันมัน,มนโอ้โหกูเป็นหมีแพนด้าแล้วตอนนี้ขอบตาดำแล้วเพราะเขาเนี่ยนะาลงตาเนี่ยพูดอะมองมอง,มองหลายๆแง่ฟังนะไปวัดประยุนนะทิศประหลีนภาอินี่ไปไปจ้างโรงชาวนางนั้น เออแล้วพวกนี้ก็รู้กันด้วยนะอ,อ่าอ,อ่าพวกผัวอีกอบเนี่ยผัวน้อยผัวใหญ่ผัวะระดับอะไรก็ไม่รู้ต้องแบ่งขั้นเทพบขั้นลาดหรือเปล่าไม่รู้ใครเข้าก่อนเข้าหลังเนาะเออ,เอ,อพระมหาบุเรียนเก้าเนี่ยเอาทีหลังก็ได้วะเหมือนเนี้ยเทพก่อนต้องรู้ขั้นนะสับลางกันแบบโอ้โหนะจริงไหม เหล็กน้อยถือพัดยศเอ๋หลวงพ่อพุทธทานนะระหว่างพัดยศกับไม่กวาอะไรมีประโยชน์ต่อกันนี่มันเป็นคำที่นะมองเห็นภาพมากเนาะเออตอนนี้จะมาตั้งกฎว่าไม่ให้พระมีเงินว่าไงันะนะเออ ที่ไหนจะมีเงินล่ะฮะจริงไหมอ่าพูดรืสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ฮะจริงไหมงั้นก็ตั้งกฎหมายห้ามโยมทําบุญสิเะห้ามใส่บาตรพระว่าง้งจริงไหมห้ามสร้างวัดน,นะ เออจรไหมจรไหมห้ามบวชนะพ่อห้ามบวชถ้าไม่มีเงินแล้วมึงจะบวชได้ไหมอุปชาเรียกแล้วใส่ซองละอ่ะมันพูดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อไปแก้ปัญหาอย่างนั้นแล้วนะออไปเรียนมายังไงวะ ไหนบอกจบปริญญาโทโจบปริญญาเอกเรียนมาแค่นี้นะ,ะนี่เดี๋ยคือกานแก้ปัญหาม่จะจะไปเพิ่มปัญหาเนี่ยจ้างขึ้นมาเมื่อก่อนไม่มีสำนักง,งานพุทธตอนนี้มีแล้วมีเสรีมีสารพัดเสรีสม,มาคมมีหมดแลล้ฮะมีหมดเดี๋ยวนี้ก็ยังรายงานอยู่เห้แม่รายงานเนี่ยส่งรายได้รายรับให้สำนักง,งานพุทธ แต่พอจะแปลว่าเอกสารเอกสารหายวงรูวงจรปิดเสียมุกเก่าหมดมึงทำได้เลยถ้ามึงไม่แก้ที่ใจคนที่แก้ที่บุคคลระบบมันดีอยู่แล้วศีลส,สมาธิปัญญาพระธรรมวินัยใัง,งสมบูรณ์แบบอยู่แล้วฮะจริงไหมหเหมือนเหมือนรัฐธรรมนูญเนี่ยแก้กันมากี่ครั้งแล้วล่ะ เอาเอาอย่างเงี้ยเลยเหรอไม่ได้ยุ่งกับการเมืองล้วพูดถึงเรื่องหลักการฮะทั้งองค์กรตอนนี้ไม่รู้องค์กรไหนแล้วเรียงชื่อไม่ถูกแล้วอ่าอ่าเหมือนอีกก็เนี่ยเรียงลำลับวัดไม่ถูกแล้วตอนนี้มันเยอะหลือเกินไม่รู้วัดไหไนอ่าอ่านักข่าวก็เริ่มงงแล้วอ่าเอาวัดนี้ไม่ใส่วัดนี้เพราะมันเยอะแล้วเกินอ่า แล้วเจ้าคุณก็หายตัวได้ก็มีเสกหายตัวออกจากวัดตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันแสดงว่าเรียนวิชาหายตัวมา่างไงไม่รู้นะมึงจะหายไปยังไงหนีไม่พ้นหรอกกรรมอ่ะจริงไหมไปเคียย์ให้มันจบจบซะอะไรเป็นอะไรรับสารภาพะลดให้กึ่งหนึ่งใช่ไหมหนักเป็นเบานะ ในทางกฎหมายเขาบอกเนาะให้ความร่มเมือสิอายทำไมตอนทำทำไมไม่อายอะ่ะจริงไหมลูกผู้ชายหน่อยอะภาษานักเลง่ะเนาะ,นะลูกเป็นลูกผู้ชายหน่อยเว้ยขนาดคดีฆ่าคขาประหารชีวิตเขายังรับสารภาพเลยเนาะขเขาเจ๋งกว่าผิดก็ผิดสิเว้ยทำทำไมรู้ว่ามันผิดจริงไหม ย่อมรับไปแล้วก็ตั้งใหม่ก็ได้จริงไหมพัฒนาตัวเองใหม่ก็ได้ไม่มีใครไปจองกรรมจองเวรใครหรอกจริงไหมเออนะจะมาแก้กดแก้อะไรแก้ที่คนนั่นแหละแก้ที่สำนักงานพูดเไม่รู้เอาคนมาจากไหนนะคนมันมีกิเลสหนาเห็นไหม มันก็หัวกันกับเจ้าวาดรงนั้นอยู่ดีอะฮะพอจะไปเอาหลักฐานเอกสารได้ไหมหายใช่ไหมเออมันก็เป็นอย่างนี้แล้วจะไปแก้อะไรได้อะจริงไหมกลวงตาเคยพูดนะศาสนาคือใจคนนะศาสนาคือคนนะ ถ้าใจคนไม่เข้าถึงไม่นับถือาศาสนาเนาะ,ะก็จะพากันไปกราบเจ้พระรูปซื้อสูบเสียนเข้าไปหยอดตู้อยู่นั้นนั่งขายกันอยู่นั้นกูนึนนนนวกว่าตลาดนัดแล้วนะวัดแล้วนะกูนึกว่าปากคลองตลาดแล้วนะตอนนี้วัดแต่ละวัดขายแข่งกันกับดอกไม้ปากคลองตลาดนดอะอย่างนั้นเหลือาศาสนาพูดอย่างนั้นเหลอสอนอย่างนั้นเหลอพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นเหลอฮะจริงไหม อ้อเห็นแล้วก็สังเวชนั่นแหละพระดีๆไปนั่งอ่านหนังสือให้กันฟังอย่างนั้นนะฮะ,ะ,ะนี่ไม่ได้เอาคืนมาได้เบียนะพูดถึงหลักการพูดถึงเหตุผลเนาะถ้าเราจะแก้ต้องแก้ที่คนนะ มันอยู่ที่คนระบบแต่มันดีแต่คนที่อยู่ในระบบแต่มันไม่ดีอะจริงไหมอ่อาอาศาสนาเนี่ยมันเลิศแต่คนอยู่มาแอบอยู่ในศาสนาเนี่ยมันไม่เลิศไนงะจริงไหมเออนี่ถ้าไม่มีกก็จะไม่รู้น,นั่นเองอ่าต้องให้รางวัลมันแล้วเนี่ยอะจริงไหม ว่าจะมีสักกี่ลายวัวที่ปกปิดสัตนเลี้นที่เรากลาบอยู่เนี่ยมันลงตามหาบัวบอกว่าตอนนี้พวกเราการจะซ่วมนะว่างั้นท่านพูดเมื่อเมื่อสิบกว่าปียี่สิบปีอะ่ะก็สมหมายาสิมม่อง,ง,อ,งนนอ,อย่างนี้ไปกลาบซ่วมมากลาบของเน่าของเหม็นนั่นหรือพระดีอย่างเงี้ยนะจริงไหมโถ่อ้ชีวิตนะจริงไหม ช่างรันทดหดหูแล้วเกินสร้างละทมขมขื่นแล้วเกินเนี่ยกูนี่เป็นจอมยุทธอินทร์ยฝ่ามือลันทดฝุดกึกมานานเข้าไปบุกน้ำลุยไฟจริงไหมป่าเขาลำนอภัยอดอยากจนต้องสลบสไล่นะเอะเพื่อจะบำเพ็ญสมณธรรม เพื่อจะได้ทำอันเลิศอน่ะมาบอกมาเล่ามาเตือนสติเพื่อให้คนได้เดินไปตามรอยพระพุทธเจ้านจริงไหมอ่ามันกลับมาเป็นอย่างนี้เนี่ทั้งสลดสังเวสสัพูดถึงแต่ภาษาพระสิทธิ์บอกลันทศหดหูละทมคมขืนเนาะอ่าเห็นไหมโลกนี้มันเต็มไปด้วยทุก จะจะให้หลวงตาทุกข์ด้วยไม่ทุกข์หลวงที่พูดยังไม่ได้ทุกข์นะอะอะอโลกเนี่ยโลกโลกนะ